สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jarnfluk ครับผมนะ อ่าตามที่สัญญากันไว้ครับผมไม่ไม่ได้สัญญากับใครครับ ไปดูใต้คอมเมนต์ของช่อง Ecigguo นะฮะ ก็กับพอร์ตโบครับผม นะเห็นชัดไหมกลับด้านหรือเปล่าอ่าเอาเป็นว่าโบโบแล้วกัน B O L D โบนะ เป็นพอร์ต Closed System นะ เป็นพอร์ต Closed System ที่อ่าพี่โอนะครับผมหรือ Apichai Guo Boonrowd กูโอนะส่งมาให้ ได้ใช้งานกันส่งมาให้ได้ลองได้ทดลองกันนะครับผมก็มีตัวพอร์ต ตัวหนึ่งแล้วก็มีหัวน้ำยาสองหัวนะพี่โอบอกว่าจะแจกหัวน้ำยาสองหัวนะ แต่ว่าผมได้มาหัวหนึ่งคือกลิ่นชาเขียวนะครับเป็นกลิ่นชาเขียวเย็นโอหอมมากเลยนะก็จากการใช้งานประมาณเกือบเกือบหนึ่งวันนะเกือบเกือบหนึ่งวันแล้วก็เมื่อวานนี้กินเหล้าด้วยหนักมากเลยบอกเลยโอ้โหเนี่ย โอ้ดูจัดอะคือดูจัดอะคุณผู้ชมแต่บอกได้เลยว่าอย่างหนึ่งเลยฮะอย่างหนึ่งเลยฮะที่สำคัญคือ หัวพอร์ตเนี่ยกลิ่นชัดกลิ่นชัดแต่จะเป็นสายคล้ายๆ relax ก็คือไม่มีความหวานนะจะเป็นสายคล้ายๆ relax คือไม่มีความหวานไม่เหมือนอินฟี่นะแต่ว่ากลิ่นชัดนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เรื่องของการจ่ายไฟตัวนี้เป็นการจ่ายไฟแบบสองระดับมีระดับหนึ่งก็คือเจ็ดวัตต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะอีกระดับหนึ่งคือสิบวัตต์นะถ้าผมถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดประการใดนะคุณผู้ชมนะแต่มีสองระดับก็คือระดับอ่านุ่มๆนะครับผมกับแบบกระชากกระโชกโฮกฮากฮะแรงจุใจนะครับผม แล้วก็พอร์ตโบนะครับผมวัสดุนะ ตามราคานะเท่าที่ผมไป research มานะผมคิดว่าราคามันไล่เลี่ยกับอ่า Relax Light ที่เป็น Guardian นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าพอร์ตโบเนี่ยราคาไล่เลี่ยกันแต่ว่า วัสดุเป็นอ่า zinc alloy นะคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะคุณผู้ชมน่าจะเป็น zinc alloy ก็เป็นอ่าสแตนเลสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ก็คือแข็งแรงทนทานนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะแข็งแรงทนทานก็คือตกตกอะไรอย่างงี้ไม่ไม่เป็นไรเลยนะคุณผู้ชมนะ วัสดุค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็มีไฟด้วยมีระบบสั่นด้วยแล้วก็สายชาร์จเป็น Type C ครับผมเหมือนพอร์ต Closed System ทั่วไป ที่สำคัญครับผมที่ ก้นมันมีอันนี้ด้วยฮะมีไฟ อี ดี เอ็ม นะไฟตืดด้วยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวแตะดูชึบชึบ นี่โอ้อย่างตืดนะคุณผู้ชมฮะอย่างตืดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะ ก็คืออย่างตืดเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ามีไฟวิบวับด้วยอันนี้บอกเลยว่าถูกใจสายร้านเหล้าแน่นอนโอ้โหไปดูในร้านเหล้าอวดสาวนะคุณผู้ชมนะอืม ตืดมาก แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ ไอ้ตรงนี้จะเรียกว่าข้อดีก็ไม่เชิงนะคุณผู้ชมบางคนก็ชอบอั้นบางคนก็ชอบโล่ง ส่วนตัวผมเองอ่ะผมอ่าดูดบุหรี่มวน ผมสูบบุหรี่มวน แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้นะ ผมบอกได้เลยว่ามัน มันเป็น feel โล่งที่ดูดีนะ มันเป็น feel โล่งที่ดูดี ผมสามารถแบบสูบได้เพลินๆเลย แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมด้วยนะรีดรีดกลิ่นค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับอ่า ระบบชิปของเขานะสำหรับ pod Bolt บอกได้เลยว่า pod Bolt นี่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ผมบอกเลยกับกับราคาเพียงแค่ประมาณห้าใบแดงหกใบแดงนะ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปลองสั่งซื้อดูได้ครับผมสำหรับ pod Bolt นะ ราคาเอื้อมถึงแน่นอนนะ แล้วก็หัว pod ใช้กับอ่าพวก Infinity ฮะคุณผู้ชมฮะขนาดไซส์ Infinity เลยขั้วเหมือนกันเป๊ะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้ได้พวกอ่า Relax Relax อ่าอะไรนะ Relax Phantom Relax Infinity Relax Essential Infi Infin Infi In อะไรต่างๆ นานานะคุณผู้ชมฮะรวมถึงอ่าอ่าจู ไอ้อะไรนะมีมีจูมีจอยมีอะไรนะโอ้เยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับ เลือกสรรกันได้เลย หาอะไรถูกหาอะไรอร่อยได้นะ ชอบแบบไหนครับ สามารถเอามาใช้กับ pod Bolt ได้เลยอ่าและที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะ ไฟสองระดับเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญจริง ๆ ผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญ แล้วก็เป็นมิติใหม่ของการแบบ เล่น pod closed system นะผมบอกเลย จริงๆ บอกเลยว่าสุดๆ จริง ๆ ครับผม วันนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้ทั้งวันแทนบุหรี่จริงเลยนะ หลายๆคนนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังติดตามช่อง Jarnfluk อยู่นะครับผมอย่าอย่าอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งสงสัยอ้าวอยู่ดีอยู่ดีๆมารีวิวบุหรี่ไฟฟ้ายังไงอ่าก็อ่าไปทำกิจกรรมของช่องพี่โอมานะก็เลยเอามารีวิวให้ดูกัน ของดีนะคุณผู้ชมของดีบอกต่อแล้วกันอ่าสำหรับใครที่อ่าอยาก เอามาสูบดูดทดแทนบุหรี่มวนนะคุณผู้ชมนะ ได้ feel แบบบุหรี่จริงครับ ลดการสูบบุหรี่มวนนะ แล้วก็ลดการเผาไหม้ลดมะเร็ง ลดอ่าน้ำมันทานะคุณผู้ชมนะ ก็ รับนิโคตินหวานๆ ไปลองไหมจ๊ะ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมมาสั้นๆง่ายๆ อาจจะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ถ่ายทำอะไร อลังการมากมายนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็พอร์ตโบนะครับผมสปอนเซอร์พี่โอผมเองนะคุณผู้ชมนะอ่าแล้วก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากติดตามช่อง Ecigguo ด้วยครับผมฝากฝากติดตามช่อง Ecigguo ด้วยนะ channel นี้ดีมากเลย รีวิวทุกอย่างครับ เรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าช่วงนี้จะเป็น Disposable Pod เยอะไปสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้แบบมันกำลังมาแรงอะนะอ่า ก็ลองไปตามกันได้ครับ ผมมีรีวิวหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็มีอ่าเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับ การโมบุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆ นานานะคุณผู้ชมนะค่อนข้างที่จะครบวงจรเลยเดียวฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ channel Ecigguo ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมกับช่อง Jarnfluk กดไลค์ subscribe กันด้วยครับผม บ๊ายบาย